ต้องบอกว่าล่าสุดหน่อยบุษกร หน่องอรุโณชานั้นก็ได้ร่วมเฟรมเบลล่ารานีตอกดราม่าไม่มีเพื่อนในวงการบันเทิง ทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้เบลล่ารานีนั้นเจอดราม่าแก๊งนางเอกสี่มอโดยเธอนั้นได้กล่าวว่ายืนยันไม่เคยมีปัญหากับใครแต่ของดออกความเห็นเพราะไม่อยากให้เป็นการต่อยอดประเด็นเนื่องจากเรื่องนานมาแล้วจำรายละเอียดไม่ค่อยได้มองว่าทุกคนเป็นเพื่อนร่วมวงการเดียวกันถึงแม้จะไม่ได้สนิทกันแต่โตมาในสายงานเดียวกันไม่ว่าดราม่าจะเกิดกับใครก็ไม่สบายใจไม่อยากให้มีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นและกระจ่างทั้งประเทศไขข้อสงสัยเบลล่ารานีเผยสาเหตุแท้จริงทำไมเธอนั้นไม่มีเพื่อนในวงการเมื่อช่วงหนึ่งเบลล่ารานีนั้นได้กล่าวว่าประเด็นไม่มีเพื่อนในวงการด้วยการทำงานของตนเวลาว่างมีน้อยมากพอว่างจึงเอาไปใช้กับคนที่สนิทจริงๆเช่นแม่ครอบครัวเพื่อนสมัยเรียนนอกเหนือจากนั้นคือนอนพักผ่อนไม่ค่อยได้ออกไปสังสรรค์กับใครต้องบอกว่าล่าสุดหน่อยบุษกร หน่องอรุโณชานั้นก็ได้ร่วมเฟรมเบลล่ารานีตอกดราม่าไม่มีเพื่อนในวงการบันเทิงโดยงานนี้ในงานครบรอบ 53 ปีช่อง 3 Beloved Festival 53 ปีดีต่อใจหน่อยบุษกร หน่องอรุโณชาก็ได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับนางเอกสาวเบลล่ารานีเอาเป็นว่างานนี้สบายใจได้เพราะผู้ใหญ่ทั้งสองก็ยังคงเป็นกำลังใจและ support เธอเหมือนเดิมนั่นเอง